สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแอม
สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะช่อง Wiphavan Channel นะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมา สาขาขามทะเลสอนะคะ ด้านนี้เลยนะคะ สีส้มๆนี้นะคะ เป็นสำนักงานที่ดินที่สำหรับทำการซื้อขายโอนกรรมสิทธิ์ หรือว่าแบ่งมรดกอะไรอย่างนี้นะคะ ตามที่เราเข้าใจกันอยู่แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ช่อง Wiphavan Channel มาแสดงความยินดีกับลูกค้านะคะ ทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะคะสำหรับการซื้อขายที่ดิน เก้า ไร่ สอง งาน สี่สิบจุดหนึ่ง ตารางวานะคะ แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลพันดุง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นที่ดินที่ราคาถูกมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจที่ดินสวยๆแบบนี้ โทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ